โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy
เคน crazy
นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block นะครับผมซึ่งวันนี้คือ Lucky Block Troll นั่นเองเธอทำหน้าแบบเดี๋ยวได้ปะเดี๋ยวไอ้ตัวข้างหลังอะไอ้ Troll อะ เขาทำได้นะเว้ยแบบ
เขาทำไม่ได้แต่เขาโทรเกมได้นะ
แบบเหมือนได้ แล้วทำหน้าแบบมันเหมือนมากเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าเขา
ทำแล้วก็ถ่ายให้น้องๆดูส
<laughs> ไม่เราจะไม่เอาขึ้นปกเด็ดขาด
ิ อ่าไม่ทำดูล่ะ
แล้วน้องถ้าคนไหนอยากดูก็อาจจะแวะเวียนมาใน live พี่ใน Facebook เนี่ยบางทีพี่ก็อาจจะทำให้ดูก็ได้นะ
No
โปรโมทสักนิดหนึ่งนะคนไม่ค่อยมาดูโอเคมาเราจะเปิดหกสิบสี่กล่องเหมือนเดิมนะกฎกติกาเหมือนเดิมแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะครับพี่ขวัญเนี่ยเป็นได้แค่ขี้ทีนะครับผม
ทำไมอะครับทำไมผมถึงได้เป็นแค่นั้นอะครับ
เพราะว่าผมน่ะคิดว่าวันนี้ผมดวงดีมากยังไงนะครับ
<laughs> โอ๊ยผมเบื่อคนอวดเอ้ย
เอ้ ยเอ้ ย
ผมเบื่อคนอวดปีดให้หน่อย
เป็นไง
ผมขยับไม่ได้อะ
เชื่อยังอะว่าดวงเธอกา
ไม่เกี่ยวหรอกแหมคนดวงดี
ว้าว
ระเบิดดุ้มด้ามเลยนะคนดวงดี
อ้าว ใครน่ะเจ้าคือใครสู่เป็นไผ่เด้อ
ข่อยเป็นคนเด้อ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยอันนี้สีแดงนี่คือไข่ตัวอะไร
ข่อยเป็นโอ้อู้
ครอกบอมว้าว อ้าวโห
อะไรน่ะผมไม่เห็นตัวอะไรเลยทำไมมันระเบิดใส่ผม
ผมก็ไม่เห็นโอ้โหแล้วระเบิดใหญ่ด้วยแหละ
<laughs>
โอ้ยมันเล่นไม่ได้เนี่ยหนีไม่ทันนะเนี่ย
มันดุมด้ามดุมด้ามมากเลยนี้
ใช่มันแรงมาก
เปิดตรงนี้เลยละกันโอเคเห็นนี่หรือยัง
ไม่เห็น <laughs> อ้อยหนีไม่ทันจริงด้วย
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย
หนีไม่ทันจริงด้วย
อย่าบอกนะว่ามันเป็นเพราะเคเสกเหรอมันคือตัวอะไรมันคือคิปเปอร์เหรอ
ใช่มันคือไข่ มันคือไข่มันเขียนว่าคอกอะไรสักอย่างอะครอก
อ๋อ
ครอกบอมเออ
อืม
อย่าหาทำแล้วเราทิ้งดีกว่าเพราะว่ามันหนีไม่ทันครับทุกคน
ใช้ไปยังไงตัวเองก็ตายอยู่ดีใช่
เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะบินได้เออเก็บไว้ก่อนดีกว่าบินได้ก็ชิลเลย
ไว้
เก็บไว้กันเผื่อได้ใช้
อ้า
ว้าว <laughs>
เธอยังไม่ได้ขุด
พูดเลยอ้าวโอ้
อู้
อะไรวะครับเนี่ย
Ultimate Dungeon
โอ้ย Ultimate Dungeon โอ้โหข้างใน
ข้างในเป็นยังไง ข้างในมีแร่ไหม
โอ้ยแบบนี้
โหอย่างใหญ่
โอ้ยเยอะมาก
อย่างใหญ่ อ๋อ ปิด monster ให้หน่อย
โอ้ยแล้วใครปายาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังเธอมั้ง แม่มดอะ
โอ้ยจะตกปิดติดพิษตายตดพิษตาย
ไม่น่าจะมีอะไรหรอก ติดเพชร โอเค ติดเพชร
ตดพิษตาย
โอเค มันก็เป็นแค่ปราสาทที่ข้างบน อุ๊ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แค่แท่นเอง เขากดปุ่มที่แท่นได้ป่ะ มันมีปุ่มให้กดอ่ะอ้าวขุดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บล็อกบาเรีย
โง่
เขาไม่ให้เธอขุดเธอยังจะโกงเกมอีกอ่ะ โอ้โห
<laughs>
เขาก็เปิดเลยละกันข้างหลังเนี่ยระเบิดแน่นอน
เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังมี ข้างหลังมีอ้า
ระเบิดแน่นอน อ้าว เปิดแล้วอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ข้างหลังมีอะไร
หรือว่าถ้าเราไม่ขุดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ เขาคิดว่าอยู่
แค่ดันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ดันพุชได้
เนี่ยโอ้โห โอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
อ้า
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ว
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยแบบนี้ก็ไม่
มีสองฝั่งเลย
อ้า
โอ้ตาย ฉันไม่น่าไปสอนเขาเลย ฉันไม่น่าไปสอนเขาเลย มันไม่มีแล้วแหละ ถ้าจะมีอีกก็เกินอ่ะ โอ้ย ไอ้อ้วน อ๋อมันเตอร์
เฮ้ยถ้าคิดไม่ได้นี่คือแบบบินเลยนะ
อ่า ก็คือแพ้ไงล่ะ แต่เขาคิดว่าเขาได้วะ
โอ้ โหแล้วปราสาทโคตรใหญ่
ถ้าเราไปเปิดไกลๆจากตรงนี้
เจอแล้วทำไมเรา
เผื่อเราได้อีก
งั้นคราวหน้าเราก็ปีนขึ้นไปเลยก็ได้นี่หว่าเราไม่เห็นต้องขึ้นจากข้างล่างขึ้นไปเลยเนี่ยก็ปีนขึ้นไปเลย
ใช่ อยากได้บ้าง เขาไม่เห็นได้อะไรเลย อยากได้บ้าง อ้า
เนี่ยสมใจแล้วได้แล้วนี่ไง
เขาอยากได้บ้างอ่ะ ถ้าพี่ไม่ได้แบบนั้นพี่แพ้อ่ะ
พี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ดวงกาก
ไม่นะ
ไอ้
ไม่นะ พี่อยากได้บ้าง
Oh my god Help me please
What the
อะไรอะ Wake up in flame in flame เกณฑ์โดนไฟเผาไหม้ตาย
อะไรเหรอ
ไหนวะ
เขาเห็นน้องไก่น่ารัก เขาก็เลยไป
อ๋อ ไก่ฟ้าผ่า
สะกิดไก่นิดนึง แต่ไก่มันดัน
โอ้
ว้าย
<laughs> ญาติเธอมาชี้ญาติเธอมาเยี่ยมอ่ะกิน
เธอ ทำร้ายอ่ะ
อะไรอ่ะ
กระต่ายก็ระเบิด
Random Potion Random Effect ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยว
ไม่นะ ถ้าเขาไม่ได้ปราสาทแบบโอเคเขาแพ้
โอ้ โอ้ยระเบิดโหเมื่อกี้ได้กางเกงโหไม่น่าเปิดรัวเลยอันนี้ต้องระวังว่ะ
แน่ ว้าย
ไอ้ลัคกี้บอลนี่โคตรต้องระวังเลยกิน
ก็มันโทรอ่ะถ้ามันกวนเราอ่ะ
ถ้าเราเปิดรวมบางทีมันจะมีอันที่ระเบิดอะ
มันกวนเรา มันโทรเกม
วูเซ่เดพิกแคนไฟใครบอกว่าหมูบินไม่ได้ ถ้าบินได้มันคงไม่ตกลงมาตายหรอกไอวีน
เอ้า อันนั้นมันเป็น มันโดนทำให้ตกลงมา
นี่อันนี้ Infinity
เขาไม่เห็นได้อะไรเลย ปราสาทต้องมา ปราสาทต้องมา
เออตอนที่เขาได้ประสาทมันก็เงียบๆแบบนี้แหละ แล้วจู่ๆมันก็พุบขึ้นมา
ปราสาทต้องมาปราสาทต้องมา
แต่นานเกินไปแล้วไม่น่ามาหรอก
<laughs> โอ้ไม่ให้กำลังใจเลย
โอ้ยตาย <laughs> ปราสาทมันอาจจะมีแค่หนึ่งอันในร้อยล้านกล่อง
ไม่
ดวงนั้นดีจริงๆถึงจะได้ โอ้ย
เฮ้ ย <laughs> อุ้ย อย่าเก็บยาเขานะ น่ะ บอกว่าอย่าเก็บยาเธอเก็บยาเขาไป
เธอจะเอาจริงเหรอว่าเป็นยานแรนดอมนะ
เออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
อะไร
เห็นได้ไงว่ามันจะหล่นมาทับ
ก็มองเห็นอยู่ มันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย ได้เพชร
เอ้ ยแต่ก็ได้เป็นแค่เศษอ่ะ ใครจะไปสู้ราชาโอเคได้
โอ
ระเบิด้ว้าย
my fucking god
monster อุ๊ยเงียบอีกแล้ว เงียบอีกแล้ว ปราสาทต้องมาแล้วป่ะ
ทัน กัน
<laughs>
ยังไม่มา เออ อ้าว
ฮะ อันนี้แค่ยี่สิบ damage แต่ดาบเขามันเก้าบวกร้อยยี่สิบ damage
<laughs>
คืออะไรวะ
มันอาจจะเซตค่ามาแบบนี้หรือเปล่าหรอว่า
เอาไป มันโทรอะดิ
เอาโทรฉันคืนมาด้วย
แสดงว่า โทรเธอมีอันเดียวปะ
ใช่
โทรไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออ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 โอ้ยเพชร รีบเก็บก่อนที่จะระเบิด เฮ้ย แต่คนไม่ได้ประสาทอ่ะนะ
เธออ่านชื่อดีๆหรือยังมันเป็นชื่อเพชรหรือเปล่า
ไดมอนด์
<laughs>
อะไรเหรอ
เออเออเออ diamond ก็ diamond
ว้า
ได้ดาบแล้วเว้ยลืม <laughs> ฉันนั้นถูกลื
อะไรเหรอ ลืมอะไร
ม
ลืมเอ้ย อ้าว
อ้าวเซิร์ฟดับ
โอเคครับ คือเมื่อกี้พี่จะอธิบายว่า คือมันเปิดได้บล็อกบล็อกหนึ่งมาที่หน้าตาแปลกประหลาดมากนะครับผม ก่อนที่มันจะ crash อะน้องๆอาจจะได้เห็นว่ามันคือไอ้อันนั้นแหละที่มันบล็อกสีเทาๆเหลืองขอบขอบเหลืองๆ อันนั้นอ่ะมันเป็นตัวทำให้ crash ครับผม ก็คือเหมือนไอ้เจ้าของคนที่ทำ lucky block อันเนี้ยมันวางมันวางยาไว้เว้ย คือถ้าเราเล่นไปจนถึงเปิดได้อันเนี้ยเซิร์ฟมันจะแตกทันทีแล้วกู้กลับมาไม่ได้ยกเว้นคนที่เขียนโค้ดเป็นอาจจะพอย้อนเวลากลับมาได้นะ เออหรือว่าใครลบไอ้บล็อกนั้นออกได้อะเอออาจจะได้แต่ว่าพี่ไม่รู้บล็อกไปชื่ออะไรพี่ก็เลยไม่รู้จะต้องทำยังไงกับมันก็เลยต้องมาเล่นใหม่นะครับโดยที่เราเปลี่ยนกติกาเป็นเราจะเหลือยี่สิบห้าบล็อกแล้ว จำไอ้เพชรในปราสาทนั้นได้ไหมถ้าพี่ขวัญเปิดได้ปราสาทอันนั้นก็คือพี่ขวัญเท่ากับพี่แต่ไอ้เศษเพชรเศษเล็กเศษน้อยอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเคลียร์กันถือว่าเสมอกันไปนะครับถือว่าพี่นำอยู่หนึ่งปราสาทให้พี่ขวัญได้หนึ่งปราสาทถือว่าเสมอกันแต่แล้วก็นับเศษเพชรต่อจากนี้โอเคแต่ว่าถ้าเซิร์ฟมันแตกอีกถือว่าช่างมันเลย
อืม โอเค
<laughs> ไม่เล่นแล้วนะครับผมโอเคส่วนเอาเอาพวกอาวุธเนี่ยมันสามารถเสกได้แต่พวกที่มันยังไม่ได้ enchant นะครับก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับผมโอเคคือจะบ่อกว่าเราอะเล่นไปแล้วเซิร์ฟแตกใช่ไหมเราก็เราก็กดไปดู
ใช
Cash Report มันก็ขึ้นว่าเซอร์ไพรส์มันเขียนไว้เลยเซอร์ไพรส์มันกดตีนว่ามันวางยาเว้ย
<chuckles> เจอไป
มาเฮ้ยเราลืมเสกที่ขุดให้หรือเปล่า
อุ้ย ไม่เป็นไรก็ขุดได้อยู่ อุ้ยเขาได้เพชรเพิ่มอ้าแต่เธอไม่ได้เสกตายของไม่ตกยังไงล่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาเพชรให้ย้อนนี้ไปก่อนแล้วก็ตายของไม่ตกใช่ไหมไม่มีอะไรกัน
เออ
ที่เป็นอะไร
ได้ระเบิด
ที่เป็นอะไรเอ้ยอ๋อซอมบี้
ซอมบี้ระเบิดใส่ตูดเธอแน่
รอดวะครับ
ว้าย
โอ้ยเอ้ยทำไมมันไม่ตาย
อ่า
ฮึชะ เฮ้ย
<gasps> โอ้ย ดีนะ เก็บก่อน แล้วมันค่อยระเบิด
ฮึชะเอ้ยเราจะไม่สุ่มอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวมันเผื่อมันได้อะไรแบบนั้นออกมาไม่นะไม่นะอ้าดับ
<chuckles>
ไอ้ตาย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยธนู เฮ้ย อะไรไม่รู้
จะระเบิดไม่ได้แกะเนี่ย สีชมพูเนี่ย จะระเบิดไหมเราอ่ะ เอาไม่โอเค
ไม่เห็นระเบิดเลย
เนี่ยจะระเบิดไหมเจ้าหมู What the
<laughs> ไปยืนคุยกับมันทำไมล่ะเออ
แย่มาก ก็อยากคุยอยากเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เออ เออ
ไว้
เรียบร้อย
เขาเปิดได้หมูบิน
ฮึชะ ฮึชะอุ้ยไอรอน
หมูตกสวรรค์
ฮึชะอ้า
วู้ฮู้
เฮ้ยโดนยาไปหนึ่งดอก
อ้า
เออ อ้าว เฮ้ยนี่ก้อนเขียว <laughs> ระเบิดระเบิดแก่แล้วขี้กระจาย
ฮะ มีขี้ด้วยเหรอ ไหน
<laughs> เนี่ยมีขี้เนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ย
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอเธอขี้ขวาเธอขี้ขวา
โอ้
เธอขี้ขวาขี้ขวา
กินนะดิ อ้าวโอเคกินขี้
เออเออเมาเออเมาอ้วกขี้แตกเออเออ
โอเคกินขี้ เมาขี้ดิ
เมาขี้ล่าสัตว์
เมาขี้ ไม่ใช่ มีลูกธนูแล้วมีคันทันโอ้
อุ้ยอู้ หนู
ตาย
อ้าตาย
อ้า
ตายตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต โอ้โห
ต้องตายอยู่แล้วล่ะครับผมมาขนาดนั้น
โอ้โห โอ้โห
หมดแล้วค่ะ
อ่าโอเคแสดงว่าพี่ขวัญก็แพ้ไปนะเพราะว่าไอ้เพชรพวกนี้ยังไงพี่ขวัญก็ เทียบไม่ติด
ใช่เขาได้แค่สามสิบแปดเม็ดเอง
เออว่าแต่เราจะคราฟของยังไงนะเดี๋ยวขออนุญาต
นี่ไงนี่ไงนี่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 มีไหม
เราไปขุดไม้ตรงนี้จริงๆเหรอ
ไม่เขาได้มาแล้วเนี่ยเขาเปิดได้มา
อ๋อ เป็นแบบยาจกมาตอนนี้
โอ้โหแล้วเสื้อกับกางเกงก็ไม่กันเลย
ไม่ครบด้วยนะ
<laughs>
เฮ้ยเคยังมีชุด enchant อ่ะโอ้โหจบแล้วตอนแรกพี่ก็ได้เยอะแยะเลยอ่ะอุ้ยไม่น่าเติมแตกเลย โอเคมาพร้อมยัง KNcrazy
แล้วไอ้โทเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรหรอ
ไม่รู้ว่ามันเอามาใส่ก็ไม่ได้นะ ช่างมัน มาพร้อมหรือยัง เค เอ็น เค ซูซี่ซูซี่ซีซีซูซูซาซา
พร้อมครับตัวเองอ่ะพร้อมหรือยังครับผม
ก็มาดิครับผมเฮ้ยเราควรจะเสกของกินไหมเผื่อหิว
เฮ้ยคุณมีธนูเหรอคุณมีธนูเหรอเออใช่เสกเสก
พอนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
สาม สองหนึ่งมาดิครับดีครับ
อุ้ยอุ้ยเขามีลูกธนูเหรอเนี่ย
เอ
โอ้ยแล้ววันนี้เมื่อไหร่จะตายกันล่ะจะไปฟันแล้วนะ
เอ เอ มาดิครับมาดิครับมาดิ เขามาใกล้แล้วเขามาใกล้แล้ว
แหม หนีอ่ะ
เฮ้ยป่ามืดแป๊บนึง
วะ
เฮ้ย เอ้
โอ้ย
ยเนี่ยแม่นจัดเน้นเอ้ย อะไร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 
<laughs>
อะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ๊ ย
อะไรอะไร ไม่ขนาดเอ้ยการขุดเฮ้ยไม่ทำไมขุดลงลึกจังเลยอ่ะ
<laughs>
เอ้ยเคนออกมาสังคมให้อภัยแล้ว
ไม่ <laughs>
สังคมให้อภัยแล้วเอ็นเคซี
ไม่ โอ้ย ไอ้อ้วนนี่
สังคมให้
ก็มาดิก็มาดิ <laughs>
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
เอ้า ก็คุณยิงธนูขนาดนั้นใครเขาจะไปได้ แล้วปายาใส่ตัวเอง เอาละจังหวะนี้แหละ เฮ้ย <laughs> เป็นไงเป็นไง จุงไหม ถือว่ายาที่เราปาใส่ตัวเองมันดีนี่หว่าทุกคนยาวิ่งเร็ว จุกโอเคได้เลยเนี่ยจังหวะนี้ <laughs>
โอเคครับผม ยังไงก็ ไว้แต่เพียงนี้ครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะพี่พีก็ชนะนะพี่นับโชว์นะส่วนพี่ขวัญชนะต่อสู้นะครับผมโอเค
ครับผ ม
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย อุ๊ยตีไม่โดนหรอโอ้ยเออ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่แน่ <chuckles>